กันดึกเราก็เลยไม่กลับบ้านดีกว่าเหนื่อย รีบไปรีบมา ผู้ใดได้อยู่หลายก็กลับบ้านโลด อืมอันนี้เขาหยุดหน่อยเขาเลยเลือกที่จะบ่กลับบางคนเขาลานะลาจันทร์อังคารเนี่ยเขาไปตั้งแต่วันเสาร์ทำงานวันศุกร์วันสุดท้ายเขาก็ไปแล้ว แต่เราไม่ได้ลาไง คนอื่นเขาลาลาเยอะมากแล้วทีนี้ leader แกแกแกไม่ให้ลาแบบ บ่ได้ให้ลาทุกคนแหมก็ต้องจับฉลากกันลาอยู่ดี ปลาปลาเข่านอน <laughs> เข่านอนปลาปลาเข่านอน ส่วนเราไปนอนแล้วล่าสุด <laughs> อยู่สามมื้อกะกลับเด้อผู้สาว <laughs> โอ้ยบ่มันขนาดนั้น น้องค่าย บ่มันขี่รถอ่ะ ก็ถือว่าคิดฮอดก็คิดฮอดอยู่แต่ว่า อยากกลับสงกรานต์มากกว่าแหมมันหยุดหลายมื้อกว่าปีใหม่ก็เลยเลือกที่จะกลับสงกรานต์ ไปเล่นน้ำอยู่บ้านอยู่หน้าบ้านเปิดเพลงเต้นอยู่บ้าน <laughs> อันปีกายกันเอื้อยครับเอื้อยครับทาแป้งหน่อยครับเขาเอิ้นเอื้อยกูเฒ่าแล้วบ่วะ กลับนำแหน่ไปติล่ะไปบ่ เก็บเงินไว้หลายๆแล้วสิพาไปกินเบียร์ กินเบียร์หน้าบ้านเราแล้วก็เล่นน้ำสงกรานต์ กรุงเทพสงกรานต์กรุงเทพม่วนกว่า แม่นอยู่ มันก็ม่วนกว่าอยู่แต่ว่าเราก็อยากไปอยู่นำครอบครัวหลายๆมื้อ อืม ซ้ำได้เมื่อก็เอออยู่กับครอบครัว ไปไปไหว้แม่เฒ่า <laughs> เว้าคือพาไปสะเทน่ะไปอยู่บ่ ไปก็หาเงินมาแต่ง <laughs> ไปหาเงินมาแต่ง
เจ็บคอคามาโลซีคามิโลซัน
แต่งก่อนยังสิไปอยู่นำ
ไม่สบายคอ ระคายเคืองคอคออักเสบคามาโลซีคามิโลซัน
แต่งบ่อยู่นำเด้อ
เมื่อเริ่มเจ็บคอจากการอักเสบในช่องปากและลำคอ
ปาดไปตั่ว
ใช้คามิโลซันเอฟด้วยสารสกัดจากดอกคาโมไมล์และ essential oil เจ็ดชนิดเจ็บคอเมื่อไหร่
อีหลีบ่ อีหลีอีหลีบ่
ใช้คามิโลซันเอ็ม
ปาดหยังอ้ายปาดหยัง โอ้ยขอเพลงแหน่แม่น ขอเพลงแหน่ใครก็ได้ขอเพลงแหน่อยากฟังเพลงอะไรขอมาเร็วๆอันนี้มันเพลงแต่สมัยใดแล้วจ้ะวะ รอยสักสวยมากครับขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆอ่าขอเพลงมาได้นะคะ น่ารักขอบคุณค่ะ มีหมูหน่อยจัดฟันได้บ่ <laughs> ได้เอามาเอามาติล่ะ ค่าดอง อ้าย บอกแม่มาเว้าโลดนะ สิเว้าหลายความ เอาเบอร์แม่มาเดี๋ยวสิเว้าเอง แม่ย่า มาแต่งแหน่เด้อลูกชายเจ้าปั๊มข้อยแล้วข้อยว่าจั่งซี้ ลูกชายเจ้ามาอยู่นำข้อยแล้ว สิไล่มันหนีแล้วก็สิว่าจั่งซี้ล่ะสิไล่มันหนีแล้วมันบ่มาแต่งเทื่อ <laughs> น่ารักครับขอบคุณครับ ต้องหัว บอกแม่มาขอโลดไป บอกว่าแม่ ไปแต่งเมียให้แหน่ว่าจั่งซี้ อั่นเพิ่นก็สิว่าไสล่ะลูกไผเอาหน้ามาเบิ่ง บอกเลาบอกบอกเลามาเบิ่งไลฟ์เออบอกเลามาเบิ่งเต้ากิ่งไลฟ์สดเดี๋ยวเต้ากิ่งสิไลฟ์ให้เบิ่ง มื้อวันหยุด บอกบอกเลามาเบิ่งเด้อ <laughs> จู่ๆเดี๋ยวคนอื่นรู้ <laughs> เออบอกกันแม่ย่ามาเบิ่งนี่เด้ลูกไผว่าจั่งซี้ อืมแล้วเพิ่นก็สิว่าป๊าดลูกไผคือผู้งามจู่ๆเพิ่นก็สิว่าจั่งซี้ล่ะเออๆเดี๋ยวแม่หาเงินจักคราวก่อนลูกเดี๋ยวแม่ไปแต่งให้ก็สิว่าจั่งซี้ เพิ่นก็สิถามว่ามันเฮ็ดเวียกเป็นอยู่บ่เออบอกไว้เลยว่าเฮ็ดเป็นซุอย่าง บอกไว้เลยว่าเราเฮ็ดเป็นซุอย่าง เพิ่นก็อยากมาแต่งเราเอง แม่นบ่ คันเราว่าอั่น มันขี้คร้านมันนั่นมันนี่เพิ่นสิบ่มาแต่งเดะบ่ได้อยู่นำกันเดะคิดเบิ่งดีดี ตอบเพลงมาได้นะทุกคนตอนนี้เราไม่มีเพลงฟังนะ ใครอยากฟังเพลงหยังขอมาเร็วๆเร็วๆเร็วๆ
กวนแมวเหี่ยว
พาหนีตั่ว <laughs> เมียบ่มาแต่งพาหนีบ่ไผสิไปนำเนาะ <laughs> หาว่าไผสิไปนำเนาะบ่มาแต่ง มีสาวมันก็ต้องแต่ง มันก็ต้องมาอยู่คันคันสมัยแต่กี้ก็แต่งก่อนจั่งอยู่นำกันคันสมัยนี้ก็ต้อง อ่าอยู่นำกันก่อนจั่งแต่งก็ได้แต่งยามใดก็ได้ อยู่นำกันแบบว่าศึกษาดูใจกันไปก่อนว่าเราโอเคไหมเราเหนื่อยเราอยู่ด้วยกันแล้วทะเลาะไหมอยู่ด้วยกันแล้วเหนื่อยไหมอะไรเงี้ยเราเข้าใจกันไหมถ้าอยู่ได้ก็เออมีโอกาสได้แต่งงานแต่ถ้าอยู่ไม่ได้ก็เออเลิกรากันไป สมัยใหม่เดะนี่มันเป็นสมัยใหม่ คันสมัยแต่กี้ก็คนเรามันบ่ได้ว่าสิมาอยู่นำกันแล้ว อั่นอั่นอยู่นำกันก่อนแต่งเนาะสมัยนั้นมันก็เป็นการ แต่งก่อนค่อยอยู่ด้วยกันจั่งซี้น่ะ พี่หมอกยิ้มอะไรคิดฮอดเต้ากิ่งเหรอ <laughs> ให้เกียรติซื่อสัตย์ตั้งใจรักแค่นี้แหละที่ฉันจะให้ได้ โปรโมตเจ้าของแล้วหนึ่ง ผู้ชายน่ะขอแค่ซื่อสัตย์พอเลยอย่างอื่นไม่ไม่ต้อง ได้หมด อย่างอื่นน่ะ แบบมันอภัยให้กันได้ได้แบบว่าสมมติว่ากินเหล้าเมายาหรือ อ่าหรือแบบแบบ แบบอหย่างว่าทะเลาะกันนิดๆหน่อยๆที่มันไม่ใช่เรื่อง ที่มันไม่ใช่เรื่อง ผู้หญิงอ่ะเออมันให้อภัยกันได้เบิด ตากิ่งเท่มาก เท่ปะแล้วผู้หญิงเท่นะ ไม่ใช่ผู้หญิงหวานปะ อืมวะนะพี่ไนท์บอกว่าอืม อืมอืมอืม <laughs> ตอบกับเพลงเองนะ ขอบคุณนะคะทุกคน ใจบาง ใจบางเนาะเฮาเฮาใจบาง